สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาแนะนำโปรแกรมสำหรับโรงเรียนสอนนะครับ โดยในที่นี้เราจะจำลองโรงเรียนสอนกอล์ฟขึ้นมานะครับ โดยหน้าแรกเนี่ยจะเป็นลักษณะของหน้าของสาขาต่างๆนะครับ ที่สามารถที่จะเลือกว่าเราอยู่ใกล้สาขาไหนนะครับ แล้วก็สามารถเข้าไปเลือกเรียนได้ และ แต่ในกรณีที่เป็นสาขาเองต้องการประชาสัมพันธ์ สาขาของตนนะครับ สามารถ คลิกมาที่รายละเอียดนะครับ เมื่อเข้ามาที่รายละเอียดแล้วก็จะมีลิงก์ด้านบนนี้นะครับทำการ Copy ลิงก์ด้านบนนี้นะครับ เพื่อในการโพสต์โฆษณาหรือประชาสัมพันธ์ได้นะครับ คนที่เข้ามาก็จะมาหน้านี้อย่างเดียวเท่านั้น หลังจากที่เข้ามาแล้วนะครับ สิ่งข้อมูลที่มีก็จะปรากฏเรื่องของ ในส่วนของรายละเอียดของสาขาชื่อติดต่อนะครับ ส่วนถ้าเรามีสื่อช่องทางอื่นๆ ก็จะปรากฏเป็นลิงก์ไอคอนนี้ซึ่งสามารถกดได้นะครับ อย่าง Google Map อีเมล เว็บไซต์ Facebook Line ID Instagram TikTok หรือว่า YouTube แบบนี้นะครับ เป็นช่องทางต่างๆที่เราใส่เข้าไปได้ นะครับ แล้วก็ข้างล่างก็จะเป็นส่วนของข้อมูลอธิบายในเรื่องของโรงเรียนนะครับ แล้วก็มีภาพประกอบนะครับ ให้ดูน่าสนใจขึ้น นะครับ ส่วนตรงนี้จะเป็นแบบฟอร์มการสมัคร สามารถสแกนเป็น QR code หรือว่ากดปุ่มสมัครเรียนได้นะครับ กรณีที่นักเรียนไม่ได้ add ไลน์เข้ามา หรือต้องการแค่สอบถามเบื้องต้นนะครับ ก็สามารถคลิกปุ่มสอบถามข้อมูลนะครับ ใส่ชื่อเบอร์โทร แล้วก็ข้อความที่จะสอบถาม และทางนี้ทางเจ้าหน้าที่จะทำการติดต่อกลับ นะครับ ในทีนี้กรณีที่สนใจว่าสมัครละ ก็ทำการกดเข้าปุ่มสมัครเรียน หลังจากกดปุ่มสมัครเรียนนะครับ สิ่งที่ปรากฏก็คือว่าในเลือกว่าเราอยู่ในช่วงอายุไหนนะครับ ก็สมมติเราเป็น junior หรือเราท่านเป็นผู้ปกครองก็เลือกว่าบุตรหลานที่ท่านเรียนเนี่ยอยู่ในช่วงอายุใด นะครับ หลังจากนั้นหลักสูตรเนี่ยที่เกี่ยวข้องกับอายุก็จะปรากฏขึ้นมานะครับ ก็สมมติเลือกหลักสูตรที่เป็น 1 ชั่วโมงนะครับ ถัดไปกรณีที่ว่ามีโค้ดโปรโมชั่น ซึ่งเราสามารถตรวจสอบกับสาขาได้ว่ามีโปรโมชั่นใด ในโปรโมชั่นก็จะมี ส่วนลดโดยราคา ส่วนลดโดยเปอร์เซ็นต์ และก็เป็นการเรียนฟรี หรืออาจจะมี หลักสูตร หรือเป็นคูปองทดลองเรียนฟรีก็มีนะครับ แล้วแต่ทางสาขาจะ set up ไว้ ID ผู้แนะนำกรณีที่มีแนะนำนะครับ อันนี้จะเป็น option ว่า ถ้ามีผู้แนะนำก็ใส่ ID ผู้แนะนำ ผู้แนะนำก็จะได้เป็นเรื่องของการได้คะแนนสะสมเพิ่มนะครับกรณีที่แนะนำผู้อื่น ชื่อนามสกุลในส่วนนี้ก็จะเป็นภาษาไทย ภาษาอังกฤษ ชื่อเล่นนะครับ โดยใน field ต่างๆเนี่ยก็สามารถก็บังคับกรอกอย่างเช่นชื่อนามสกุลภาษาไทยก็จะไม่สามารถกดภาษาอังกฤษได้ สมมติเรากดภาษาอังกฤษนะครับ ระบบก็จะ protect ว่าไม่ถูกต้องนะครับ ต้องใส่เป็นภาษาไทย อย่างเช่นสมชาย นะครับ แล้วก็ นามสกุล เขียวใสอันนี้ครับสมมตินะครับแล้วก็สมชาย นะครับสมมติแค่นี้แล้วก็ชื่อชายชื่อเล่นชาย วันเดือนปีเกิดครับก็จะเป็นในนี้ระบบก็จะขึ้นอยู่กับทางเซิร์ฟเวอร์ซึ่งในเซิร์ฟเวอร์ตรงนี้เป็น จะเป็นคศนะครับในนี้ก็จะเป็น 14 มีนา อายุสมมติเราตั้งเป็น 20 ปี ซึ่งถามว่า 20 ปีถูกต้องไหมก็จะไม่ตรงกับหลักสูตรเพราะหลักสูตรในช่วง range ไม่เกิน 13 ปีนะครับเราโอเคระบบว่าอายุของคุณไม่ตรงกับหลักสูตรนะครับคุณพยายามยืนยันอีกบอกว่าอายุของคุณก็ไม่ตรงกับหลักสูตรนะครับ พอครั้งที่2เนี่ยคุณยืนยันอีกนะครับระบบก็โอเคงั้นก็จะอนุญาตไปก่อนนะครับแต่ในท้ายที่สุดแล้วเมื่อคุณกด submit นะครับระบบก็จะมีการ เด้งกลับมาว่าไม่ถูกต้องเหมือนเดิมจนกว่าคุณจะแก้ไขถูกต้องคือเลือกให้อายุสัมพันธ์กัน นะครับกับพศเกิดนะครับกับวันกับอายุของคุณ นะครับเพศชาย มือถือสำหรับการติดต่อ นะครับโอเคอย่างเช่น08โอเคนะครับมือถือ10หลักนะครับ ส่วนอื่นไม่ว่าจะเป็น LINE ID อีเมลนะครับเบอร์ติดต่อต่างๆพวกนี้สามารถเว้นไว้ได้นะครับ LINE ID กรณีที่ว่าคุณมีต้องการให้เรา add นะครับกรณีติดต่อกลับมาก็ใช้ LINE แจ้ง LINE ID เข้าไปนะครับ อีเมลนะครับถ้ามีการกรอกอีเมลเข้ามา กรณีคุณลืม password นะครับ สามารถจะ reset password ทางอีเมลได้แต่กรณีที่ไม่ได้ใส่นะครับ คุณจำเป็นจะต้องสอบถามเจ้าหน้าที่หรือให้เจ้าหน้าที่ reset password ให้เท่านั้นนะครับนี่ฉุกเฉินกรณีที่เป็นผู้ปกครองนะครับหรือว่าเป็นเบอร์ผู้ปกครองนะครับ แล้วก็ที่อยู่กรณีที่จัดส่งเอกสารนะครับแล้วก็อื่นๆอย่างเช่นสะดวกเรียนวันเสาร์อาทิตย์ ทางสาขาก็จะได้จัดการ คิวของผู้สอนให้ที่เหมาะสมให้นะครับผม แบบสอบถามแบบประเมินนะครับในที่นี้เราก็จะสำคัญเพราะว่าเราสามารถที่เปิดผู้เรียนเนี่ยมีความรู้แบบไหนเราสามารถจัดผู้สอนที่เหมาะสมให้ได้นะครับหรือว่าต้องสอนแบบแนวทางไหนนะครับจะให้เราสามารถรู้และเข้าใจได้ตรงนั้นอย่างเช่น บอกว่า รู้จักอินเทอร์เน็ตนะครับตีเป็นไหมสมมติตีไม่เป็นหรือว่าตีเป็นแต่สมมติบอกว่าตีเป็นเราบอกว่าถามว่าเราสามารถอธิบายว่าเราตีอาจจะเรียนมาแค่3เดือนนะครับ เคยเรียน มา3เดือนแสดงว่าคุณพอเพิ่งหัดแต่ก็จะพอ เคยตีมาบ้างนิดหน่อยนะครับแบบนี้เป็นต้นครับ พอบอกเคยตีเป็นแล้วอาจจะแบบว่าเคยเรียนที่อื่นไหมก็เคยเรียนจากที่อื่นหรือเคยเรียนจากสาขาอื่นนะครับแบบนี้เป็นต้นถ้าบอกในสาขาอื่นก็จะระบุสาขาไปนะครับจะได้อ้างอิงได้นะครับ แล้วก็ต้องการลดแต้มนะครับหรือว่าต้องเป็นนักกอล์ฟมืออาชีพเป็นต้นหรืออื่นๆนะครับก็ระบุได้นะครับ ถัดไปนะครับ เรื่องของทีนี้ก็มีการอ่านเงื่อนไขระเบียบเงื่อนไขของสถาบันนะครับ ก็จะมีคร่าวๆนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่แต่ละที่นะครับ อันนี้เป็นยกตัวอย่างนะครับ ถัดไปก็คือยืนยันนะครับ เป็นการยืนยันว่าโอเค เราเข้าใจตามนี้นะตกตามนี้นะครับ จากนั้นทำการส่งข้อมูลครับระบบก็ถามที่ว่าคุณต้องการยืนยันไหมโอเค เรายืนยัน ครับ หลังจากยืนยันปุ๊บ เห็นไหมครับว่าอายุของคุณไม่ตรงกับกลุ่มหลักสูตร เพราะอะไรครับอายุแค่5-12 ปี แต่คุณอายุคุณเกินนะครับสมมติว่าเราอาจจะเลือกผิด โอเคเราเลือกเป็น 11 ปีนะครับ โอเคเราคราวนี้เราก็กดใหม่ โอเค หลังจากที่ระบบทำการ สมัครเรียบร้อยนะครับ ในขั้นตอนนี้นะครับ ทางเจ้าหน้าที่ทำการตรวจสอบรอเจ้าหน้าที่ตรวจสอบก่อน และยืนยันกลับมานะครับ เมื่อเจ้าหน้าที่ทำการตรวจสอบแล้วเนี่ย username password เนี่ยที่คุณได้ตรงนี้ครับ ก็จะเป็นการถูกสุ่มขึ้นมานะครับ เป็น password ชั่วคราว แล้วที่ พอในกรณีที่ใส่อีเมลไว้นะครับ เมื่อเจ้าหน้าที่ตรวจสอบแล้วก็จะเด้งเข้าอีเมลนะครับด้วย username password นี้เพื่อให้ยืนยันว่าคุณสามารถล็อกอินได้ จะส่งลิงก์เข้าทางอีเมล แต่กรณีที่ไม่ได้ทำการแจ้งอีเมลไว้ ทางเจ้าหน้าที่ก็ติดต่อกลับ อาจจะแจ้งไลน์กลับ นะครับ เพื่อจะให้สามารถเข้ามาดูการใช้งานได้นะครับ ในนี้จะบอกอะไรบ้างก็คือว่าหลักสูตรมีหลักสูตรอะไรบ้างเท่าไหร่นะครับ กรณีที่มีส่วนลดราคาตรงนี้ก็จะมีเป็นราคาที่เป็นส่วนลดนะครับ หรือกรณีเป็นการเพิ่มชั่วโมง ตรงนี้ก็จะเป็นการเพิ่มชั่วโมงให้ นะครับ แล้วก็นี่เป็นรายละเอียด ซึ่ง รายละเอียดตรงนี้นะครับ ก็สามารถปรับเปลี่ยนตามแต่ละสาขาได้ เพราะอย่างเช่นเป็นบัญชีนะครับ การโอนชำระของแต่ละสาขาที่แตกต่างกัน หรือข้อความที่แตกต่างกัน สามารถแยกตามสาขาได้ นะครับ ส่วนอันนี้จะเป็นข้อมูลที่ลูกค้ากรอกเอาไว้นะครับ ว่ากรอกข้อมูลต่างๆ ประมาณนี้นะครับ เพราะฉะนั้นหน้านี้นะครับเราจะพอเราทำการสมัครแล้วเราจะ capture แล้วก็ส่งไปให้กับสาขารับทราบว่าโอเคเราสมัครแล้วนะ เพื่อเป็นการยืนยันก็ได้ หรือมีการแจ้งก็ได้นะครับ แบบนี้เป็นต้น นะครับ ทางเจ้าหน้าที่ก็สามารถเข้าไปตรวจสอบได้ เพื่อให้ process ขั้นตอนที่เร็วขึ้นนะครับ อันนี้จบแล้วนะครับในเรื่องของการสมัครเรียน นะครับ